สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ มาพบกับดวงในเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2565 กันค่ะ มาเริ่มดูดวงกันเลยค่ะ The Sun นะคะ The Star นะคะ 1 เหรียญนะคะ Strength นะคะ ราชินีถือถ้วย 1 ไม้เท้านะคะ 1 ถ้วยนะคะ 10 ถ้วยนะคะ 3 ไม้เท้า 10 ไม้เท้านะคะ มาเริ่มดูกันที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะ ชาวราศีมีนในเดือนนี้พลังงานของคุณเนี่ยค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะคะ เปิดมาด้วย The Sun เนี่ย บางท่านเนี่ยคุณเนี่ยอาจจะมีโชคมีลาภได้นะคะ ในช่วงเวลาเนี้ย หรือเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยคิดหวังอะไรเริ่มต้นอะไรทำอะไรมักจะประสบผลสำเร็จตามที่คุณเนี่ยคิดดังหวังเลยนะคะ แต่ว่าอย่าให้คุณเนี่ยแบบว่าลังเลนะ คุณเนี่ยต้องแบบ มั่นใจในตัวเองอะกล้าตัดสินใจนะคะ อย่าไปลังเลแบบว่า เครียดวิตกกังวลอะอย่าไปแบบไม่มั่นใจในตัวเอง การแบบว่าจะประสบความสำเร็จคุณต้องคิดแล้วก็ลงมือทำทันทีนะคะ อย่ามัวลังเลโลเลใจไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยเสียโอกาสไปนะคะ ชาวราศีมีน การเงินของคุณนะคะ ในช่วงเดือนนี้การเงินของชาวราศีมีนเนี่ย แม่หมอมองว่าคุณเนี่ยมีใช้จ่ายได้เรื่อยๆนะ มีใช้จ่ายชิวๆอะ แต่บางท่านเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยค่อนข้างแบบเหมือนเอาไปใช้จ่ายตามอารมณ์เกินอะ ด้วยความที่คุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนบางทีชอบแบบของสวยงามรักสวยรักงามนู่นนี่นั่นนะคะ ชาวราศีมีนทำให้คุณเนี่ยเหมือนแบบ ไม่ค่อยจะเหลือเก็บสักเท่าไหร่นะคะ ให้ระวังตรงจุดนี้เอาไว้ด้วย แต่ถามว่าจะติดขัดสนไหมไม่นะคะแม่หมอมองว่าคุณยังมีใช้จ่ายแบบเป็นคนหาเงินเก่งอะ คุณเป็นคนที่ขยันหาเงินนะ ช่องทางนู้นช่องทางนี้ รายรับเข้ามาตรงนู้นตรงนี้ แต่ว่าให้ระวังตรงการใช้จ่ายที่มันแบบว่า มากจนเกินไปนะคะ แบบพยายามเซฟ พยายามเก็บเอาไว้บ้างก็จะดีนะคะ บางท่านเนี่ย ช่วงเวลานี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเริ่มต้นสภาพแวดล้อมใหม่ๆบางท่านเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นงานที่ใหม่ๆเปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนแผนก ประมาณนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณเนี่ยรู้สึกแบบมีความแบบแฮปปี้มากขึ้นนะคะ เนื่องด้วยแบบว่าเหมือนได้เจออะไรใหม่ๆได้เปลี่ยนสภาพแวดล้อมใหม่ๆอ่ะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกแบบดีอ่ะ เหมือนได้เป็นอิสระเหมือนได้แบบมีความสุขมากขึ้นอ่ะ บางท่านเนี่ยภาระรายจ่ายต่างๆอ่ะเกี่ยวกับ ภาระบ้านต้องผ่อนบ้านผ่อนรถประมาณนี้ ยังมีอยู่นะคะ แต่ว่าคุณจะค่อยๆแบบโปะไปได้อะแม่หมอมองว่าคุณนะสามารถประคับประคองต่างๆเนี่ย ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ บางท่านเนี่ยที่คุณอยู่เนี่ยเจ้าที่ของคุณเนี่ยชอบความเงียบสงบนะคะชอบความแบบสันโดษอะถ้าบางท่านเนี่ยทำเสียงดังทำอะไรประมาณเนี้ยท่านจะไม่ค่อยชอบนะคะแล้วก็หมั่นไหว้เจ้าที่ กรวดน้ำให้เจ้าที่ของคุณเนี่ยจะดีมากเลยนะคะชาวราศีมีน ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นเนี้ย คุณเนี่ย จะมีความแบบเหมือน อารมณ์แปรปรวนง่ายนะในช่วงเดือนนี้ให้ระวังทางด้านอารมณ์ไว้ด้วยคุณเนี่ยอาจจะมีความหงุดหงิดง่ายเป็นพิเศษนะคะ เหมือนบางครั้งคุณอาจจะแบบ ดิ่งอะเรียกว่าดิ่งก็แล้วกันนะแบบเหมือนแบบ รู้สึกเศร้าอยู่ๆก็รู้สึกเศร้าบางทีก็รู้สึกหงุดหงิด ให้ระวังอารมณ์ตรงจุดนี้เอาไว้ด้วยนะคะชาวราศีมีนช่วงเวลาเนี้ยคุณเนี่ยไม่ควรที่แบบ จะทะเลาะกับใครนะแต่ด้วยความที่บางครั้งคุณยับยั้งชั่งใจอารมณ์ไม่ได้อะ มันเลยทำให้คุณแบบชอบมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างนะคะ ความรักของชาวราศีมีนในดวงคนโสดเนี่ย คนที่โสดเนี่ยมีเกณฑ์ได้พบเจอคู่แท้นะคะในเร็วๆนี้คุณอาจจะมีการได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์จะเจอคนถูกใจอ่ะ อาจจะได้เจอคนที่แบบว่าเป็นชาวต่างชาติอ่ะคนไกลนะคะ คนที่อยู่แบบต่างจังหวัดต่างประเทศคนที่อยู่แบบเมืองนอกประมาณนี้ มีโอกาสได้พบได้เจอแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเป็นเนื้อคู่ของคุณเลยก็ว่าได้ ดวงความรักสำหรับคนมีคู่นะคะชาวราศีมีนที่ มีคู่อยู่แล้วนะคะในช่วงเวลานี้คุณกับคู่ของคุณเนี่ยอาจจะค่อนข้างอยู่ห่างกันนะ ด้วยความที่มีภาระหน้าที่ทำงานอยู่คนละที่อ่ะทำให้คุณกับคู่ของคุณเนี่ยรู้สึกห่างเหินกันอ่ะ แต่ถามว่ามันยังตัดกันขาดไหมบางท่านนะที่แบบรู้สึกอยากจะเลิกอยากจะอะไรประมาณนี้แม่หมอมองว่าคุณยังตัดกันไม่ขาด ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยยังต้องแบบเป็นไปเรื่อยๆนะคะ มันอาจจะมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างเนี่ย มันเลยแบบเหมือนบางครั้งทำให้คุณเนี่ยอยากเลิก อยากหยุดยุติความสัมพันธ์ แต่มันยังไม่ได้ยังตัดกันไม่ขาด แล้วก็ชาวราศีมีนเนี่ยไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะมีคนเข้าหาคุณนะคะ ให้ระวังตรงจุดนี้เอาไว้ด้วย ระวังอย่าไปหลง อย่าไปแบบมีมือที่3ในความสัมพันธ์นะคะ ให้ระวังด้วยนะคะ ชาวราศีมีนในเดือนนี้ สุขภาพของคุณนะคะ สุขภาพของคุณแม่หมอมองว่าไม่มีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงนะคะ อาจจะมีเกี่ยวกับคนเนี่ยแหละ ที่ทำให้คุณเจ็บใจอ่ะ คนเนี่ยแหละที่จะทำให้คุณแบบรู้สึกแบบเจ็บใจรู้สึกแย่อะ แต่โดยรวมแล้วสุขภาพของคุณเนี่ย อาจจะมีอย่างเดียวคือระวังของมีคมเลือดตกยางออก การงานความสำเร็จของชาวราศีมีนนะคะ การงานความสำเร็จของคุณเนี่ย บางครั้งอะมันแบบว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยมากอะ เหมือนการงานนะคุณค่อนข้างมีภาระเข้ามาเยอะอะ ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย อยากจะหยุดพัก อยากจะหยุดงานลางานแบบเหนื่อยอะ ทำให้คุณเนี่ยพาลแบบว่าทะเลาะเบาะแว้งกับคนร่วมงาน คนรอบตัวรอบข้างไปซะหมดนะคะ ตรงจุดเนี้ยมันแบบทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆเติบโตไปเองอะ แต่แม่หมอรู้ว่าภาระมันเยอะ มันเหนื่อย มันหนัก แต่ว่าจริงๆอะเงินที่ได้กลับมามันก็คุ้มค่านะคะ ให้มองเป็นแบบค่าตอบแทนเป็นพลังในการทำงานดีกว่านะคะ ตรงจุดนั้นน่ะ มาดูไพ่สรุปของชาวราศีมีนกันนะคะ ไพ่สรุปของคุณเนี่ยคือคุณเองเนี่ยแบบค่อนข้างเหนื่อยเลยแหละ การงานที่คุณทำอยู่อ่ะมันเหมือนแบบสูบพลังกายพลังใจของคุณค่อนข้างเยอะ แต่ค่าตอบแทนเนี่ยดี แล้วก็มีเกณฑ์มีโชคมีลาภแน่นอนอ่ะ ชาวราศีมีนอ่ะ ใครที่ชอบแบบเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่เนี่ยสามารถซื้อไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนนะคะ ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ